กำลังซัดกันอยู่ งั้นผมขอแจมด้วยคน เรียบร้อยล่วงหนึ่ง โอ้เชิด มาสิ มาสิ มาสิวะ มาสิวะ โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ <laughs> วันนี้อยู่กับผม Meownum นะครับ อยู่กับเกม Roblox Map Wagarashi นะครับ เป็น map แนวนินจาแบบว่าเอ่อเน้น PVP Combat นิดนึงนะครับ จะไม่เหมือนกับเอ่อ Ninja Time ที่เป็นแบบฟาร์มเก็บของอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นแบบแนวเอ่อ Hardcore หน่อยๆนะ มีแบบว่า Permadeath ก็คือแบบ พี ดี นะครับ map แบบตายแล้วตายเลยนะซึ่งวันนี้ผมก็ได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ลองเล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งละ ก็ยังไม่ได้เก่งนะครับ แต่ก็พอพอเล่นเป็นพอจับจุดได้พอสมควรนะ โอเควันนี้ผมก็จะมาลองรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันน่าเล่นไหมสำหรับผมเนี่ยเกมเนี้ยเล่นคนเดียวอ่ะอยู่ยากนะครับ อยู่ค่อนข้างยากเลยเล่นคนเดียว เล่นฟาร์มแบบผมอย่างเดียวเนี่ยอยู่ยากมากต้องมีเพื่อนมีกิลนะครับ ระบบก็จะมีให้สร้างกิลอ่ะมีแบบนี้นะ มีแบบเนี้ยคนนี้เขามีกิลมีเพื่อนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นง่ายนะครับ เวลาไปแก๊งคน <laughs> มันจะได้สะดวกนะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราโดนกระทืบตาย มาดูเรื่องเอ่อ skill นะครับ skill ต่างๆเนี่ยผมว่า map นี้ทำมาค่อนข้างดีเลย อันนี้คือ map อันนี้คือเอ่อหมู่บ้านโคโนฮะนะครับ ซึ่ง map ค่อนข้างกว้างด้วย กว้างแบบกว้างมากมีนะตอนนี้ก็มีสัตว์หางนะครับ มีสามหาง มีถึงสามหางเนาะหนึ่งหางสองหางสามหางนะครับ เนี่ยดูดิ อันนี้คือหมู่บ้านโคโนฮะนะ โคตรกว้างอ่ะ เราสามารถกระโดดแบบ jump dash ได้แบบว่าต้นไม้นะครับ หรือเสาไฟ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ เป็น seller เป็น seller อยู่ตรงนี้ จะมีแทบจะทุก น่าจะทุกหมู่บ้านนะ อ่ะ นี่นะครับ ก็จะมีคาตาน่าคูไนเป็นอาวุธ หรือเราจะใช้หมัดก็ได้นะครับจากา paper อันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นเหมือนกระดาษไว้ test ว่าเรามีความสามารถในการใช้จักระอะไรนะครับ มีมีธาตุอะไรในตัวบ้าง ก็คือหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยจะมีสองธาตุนะครับ เขาจะให้สุ่มมาสองธาตุ เราก็ต้องมากดซื้ออันนี้แล้วก็ไปเช็คดูว่าเราได้ธาตุอะไรนะครับ flag อันนี้คือเหมือนชุดเกราะนะครับ แล้วก็ spoon อันนี้ทำไมราคาแพงจัง อันนี้ไว้ควักลูกตานะครับ ควักลูกตาคนอื่น แต่จะควักได้ในโหมด permadeath เท่านั้น ผมได้ยินเสียงใครสู้กันหรือเปล่ากี้นี้ รู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ว่าถ้าเราตายในนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ไม่ได้โดน wipe หรือว่าตายเลยนะ ก็แค่เสียเงิน เสีย อี เอ็กซ์ พี นิดๆหน่อยๆ ช่างมันนะครับ ยังซัดกันไม่อยู่เลยอ่ะวันนี้ไงเจอแล้ว โอ้โห นี่นะตระกูลโจจิ กับประตูด่านเหรอ ล็อกลีก็กำลังซัดกันอยู่ งั้นผมขอแจมด้วยคน ผมขอแจมด้วยคนนะครับ ผมขอแจมด้วย โอ้ย โอ้เหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายเลยนะครับ เหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายเลย อ่ะนี่นะครับ เราก็สามารถซัด ซัดแบบนี้ เฮ้ย ผมเป็นนินจาถอนตัวเนาะ ผมก็เลยต้องสู้นะครับ โอ้ย เดินกลับไปโดนอะไรวะ ตายเหรอ เรียบร้อยล่วงหนึ่ง โอ้เชิด เฮ้ย เอา เอามา เอามา โอ้ เฮ้ย เฮ้ย คาถาน้ำนะครับ สวยไหม ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมใช้ดาบจักระหลังไหล มาสิ มาสิ มาสิวะ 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 เก็บสองนะครับ นี่ไง เก็บสอง แต่นี่ก็คือไม่ได้ไว้นะครับ ก็คือ เออเราก็มาสู้กันขำๆเนาะ อ่ะ ผมก็จะได้ตังค์ตรงนี้นะครับ เอาไว้ซื้อของตรงเมื่อกี้นี้ ตรงร้านค้าได้นะ โอเค ตอนนี้ผมก็เพ่นก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะกลับมากระทืบผมนะ อันนี้ก็เป็นระบบ combat คร่าวๆนะครับ ก็คือกด Q Q เพื่อ dash อ่ะ อะไรทำนองนี้ F เพื่อบล็อกนะครับ แต่ว่าไม่สามารถ parry ได้เนาะ วิธีการหลบก็คือกดตัว R นะครับ ก็จะเป็นการอย่างนี้ ถ้าเขาตีใส่เรานะครับ เราก็จะสลับเป็นท่อนไม้เนาะ ก็เหมือนกับเป็นการ สลับที่ ก็จะมีหลอดเส้นตรงนี้นะครับ ถ้ามันเต็มก็กดได้ใหม่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ปุ่มคร่าวๆ คลิกซ้าย ตีธรรมดา คลิกขวานี่จะสามารถกดได้ก็ต่อเมื่อเอ่อตอนเสยขึ้นนะครับ กด control control แล้วก็คลิกซ้ายนะ จะเป็นการเสยขึ้น เป็นการ uppercut เสยขึ้นนะครับ แล้วถ้าตอนอยู่บนเอ่อ กลางอากาศ ถ้าเราจะทำ air combo เนี่ยก็เสยขึ้นแล้วก็ ฟันฟันฟันนะครับ แล้วก็สามารถกดคลิกขวาเพื่อทำเอ่อเรียกว่า damage หนักได้ heavy damage เรียกว่าอะไรวะ สักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เราสามารถกดกระโดดแล้วก็คลิกขวาอย่างนี้ อ่า อันนี้ก็แตกนะ อันนี้การเบรกนะครับ แต่ว่าใช้โดนค่อนข้างยาก ก็ลองไปเล่นดูลองไปทำดูนะครับ โอเค อ่ะ ดูคาถาดูสายฟ้าบ้าง ดูคาถาสายฟ้านิชิโดรินะครับ ดูดิ ดูดิ อ ปกติมันจะคุมได้นะ แต่นี้ทำไมคุมไม่ได้ไม่รู้นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ skill เท่มากผมไม่มีธาตุไฟนะครับนะแต่ว่า primary ของผมจักระธาตุหลักของผมคือสายฟ้า อันนี้ก็จะทำให้เอ่อ ใช้จักระได้น้อยลง เวลาใช้ธาตุสายฟ้าเนี่ยจักระจะน้อยลงใช้น้อยลงนะครับ ธาตุไฟก็เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่มีธาตุไฟอ่ะอันนี้ก็เป็นจำนวน grip ของเรานะครับว่า เรา grip ไปกี่คนก็คือจัดการไปกี่คนเมื่อกี้นี้ อันนี้ rank อันนี้อายุไม่เกี่ยว แล้วก็ request grip เนี่ยอันนี้คือ เหมือน ถ้าเราจะ level up แต่ละหนึ่งแต่ละเวลนะครับ ประมาณเวลสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเขาจะมี request มาแล้วว่าเราจะต้อง grip คนนะสองเลเวลเราถึงจะ level up ได้นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็คือ การที่เราจะ level up เลเวลหนึ่งเนี่ยทำยังไงนะครับ ให้เรากด create ตรงนี้แล้วก็ไปที่ mission นะครับ มันจะมีให้เลือกเป็นเอ่อ default squad แล้วก็ PVE นะครับ ถ้าเป็น default เนี่ยก็เหมือนไปสู้กับคน ประมาณนั้นภารกิจสู้กับคน แล้วก็ squad ก็จะเป็นตี้สู้กับตี้สู้กับเป็นทีมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ PVE ส่วนใหญ่ก็จะกดอันนี้กันนั่นแหละนะครับ PVE ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ง่ายสุด กดเข้าไป เราก็จะ warp มาที่เอ่อนี่นะครับลุงรถเข็นหรือว่าจะเป็นแล้วแต่ map นะ ถ้าเรา warp มาตรงนี้เราก็ให้เราเข้ามายืนในวงนะครับง่ายๆ แล้วก็ตีมอนอ่ะ อันนี้บอสมันมาไวจัง อ่าเราก็แค่จัดการมอนเฉยๆนะครับ อันนี้ อ่า เออ อ่าถ้ากด R หลบถูกจังหวะมันก็จะไม่โดน damage นะครับ กดไม่โดน อ๋อตายแล้วเหรอ ตายง่ายจัง ต่อ อี เอ็กซ์ พี ก็ดูตรงสีทองนะครับ อันนี้ผมผมมันตันแล้วนะ แต่ว่ามันต้องการ wipe สองคน ซึ่งผมยังไม่ได้ไป wipe ใน permadeath นะครับ อันนี้ผมกดคลิกขวาเห็นไหม combo คลิกขวาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ skill เป็น skill ของเอ่อตระกูล นะครับ ผมอยากได้อุจิวะเหลือเกิน แต่อุจิวะไม่ออกให้ผมเลยนะครับ นี่ชิโดริเซนบน ตาย อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับการทำ quest เราก็ต้องยืนในวงให้ลุงรถเข็นเนี่ยมันเข็นไปถึงนู้นเกวียน เราต้องยืนในวงเพื่อปกป้องนะครับ อ่ะ อันนี้เกวียนกูจะแตกแล้ว กูยังไม่ได้ กูเล่นมาตั้งนานเกวียนกูจะแตก อันนี้มอนหลบ มอนหลบ อ่า ตายซะมึง ตายยากตายเย็น อ่ะ นี่นะครับ มันก็จะมีบอสให้เราฆ่า มีบอสให้เราจัดการนะก็จะเป็นเอ่อเทาบีดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็มีบอสเป็นบอส raid ก็จะมีแค่เอ่อสองตัวมั้ง ถ้าที่จำไม่ผิดตอนนี้ก็ยังเป็นแค่สองตัวนะครับ ก็คือกามาบุนตะนะครับ อันนี้เขาจะสุ่มเวลา spawn มันจะสุ่มเวลาเกิดให้เรานะครับ ก็คือมันจะแจ้งเตือนบนหัวเราตรงนี้แหละนะ ว่ามันเกิดกี่โมง เอ้ย เกิดตอนไหนนะครับ มันก็จะแจ้งบอก แล้วก็บอสอีกตัวหนึ่งจะเป็นบอสมันดะนะครับ ก็คืองูของ โอโรจิมารุหรือซาสึเกะนั่นเอง เอ้า กูเล็งตัวหน้าแต่ตัวหลังโดน อันนี้ก็คือเกวียนแตกนะครับ อันนี้ก็คือเกวียนผมแตก ก็ อี เอ็กซ์ พี ก็จะไม่ได้นะ ก็จะได้แค่ตอนที่เราเก็บมอนนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับวิธีการทำ quest นะครับ ส่วนวิธีหาของพวกนี้เราสามารถหาได้จาก dungeon หรือว่า scroll นะครับ หรือไม่ก็ เอ เอฟ เค อันนี้ผมก็ยังเล่นไม่นานนะครับว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี แต่ผมก็เนี่ยเมาส์ชี้ก็ขึ้นมันก็บอกอยู่ว่าอันไหนไม่ดีนะครับ ผมก็ไม่ใส่ ก็ดูอันไหนดีเมื่อกี้นี้ใส่อันไหนวะเมื่อกี้นี้ชิบหายละอ่า Ruby A Ring เกรด S อ่านี่ไง อันนี้เกรด S นะครับ นี่โอเค หาเรื่องผมก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีใส่โค้ดเพื่อรีเอ่อ รี clan นะครับ ให้กดไปตรงตรงนี้ อ่า มันจะมี type code here นะครับ แต่ว่าการที่เราจะใส่โค้ดได้เนี่ย เลเวลเราจะต้องเลเวลห้าขึ้นไปนะครับ ก็ดูจาก rank นะ rank ห้า rank ก็คือเลเวลนั่นแหละ เราต้อง rank ห้าขึ้นไปนะครับ เราถึงจะใส่เอ่อรีโค้ดต่างๆได้นะครับ โค้ดก็จะอยู่ใน Discord เลย แต่เกมนี้โค้ดหมดอายุไวนิดนึงนะครับ หมดไวนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมใหม่ Wagarashi ใหม่หรือเปล่าก็อาทิตย์กว่าแล้วมั้งสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้งนะครับ คนอื่นนี่เขาเล่นกันแบบว่าฮิวงะ อุจิวะ มีโอซุซุกิแล้วนะ บางคนคือแบบเก่งมาก ไม่รู้หาได้ไงนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย